สวัสดีครับ วันนี้น้องชิคก็จะมา อ่านเรื่องสิบเรื่องสุดเจ๋ง เกี่ยวกับหมีขั้วโลกครับ หนึ่ง หมีขั้วโลกจัดอยู่ในประเภทสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม เนื่องจากพวกมันอาศัยอยู่ในทะเลน้ำแข็ง สอง จริงๆแล้วหมีขั้วโลกมีขนสีดำไม่ใช่ สีขาว เพราะขนของพวกมันโปร่งแสงจึงปรากฏ ให้ เห็นเป็นสีขาว เพราะสะท้อนกับแสงแดดที่ ทอด ทอด ทอดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ลงมา บนหิมะ สาม หมีขั้วโลกว่ายน้ำต่อเนื่องได้คราวละหลายวัน สี่ อุณหภูมิ เดี๋ยวนะอุณหภูมิร่างกายของหมีขั้วโลก จะพุ่งสูงขึ้นกว่าปกติจากการวิ่งหรือเมื่อ อุณหภูมิภายนอกเพิ่มสูงขึ้น หมีขั้วห้า หมีขั้วโลกผู้สง่างามมีประสาท สัมผัสการรับรู้กลิ่นที่ดีมากไกลถึง สิบหก กิโลเมตร ซึ่ง ใช้ ดมกลิ่น หาลูกแมวน้ำของโปรดที่พวกมันชื่นชอบ หก หมีขั้วโลกตัวผู้หนึ่งตัวมีน้ำ หนัก เทียบเท่ากับมนุษย์ หนักรวมกันสิบคน
โหเยอะไหม
นักเจ็ดนักวิทยาศาสตร์สามารถ สกัด ดี เอ็น เอ ของหมีขั้วโลกจากรอยเท้าของพวกมันได้
แปลกมากเลยอันเนี้ยแม่ว่า
แปด แม้ว่าหมีขั้วโลกจะตัว ใหญ่ เถอะ เถอะ
เทอะทะ
เถอะทะ แต่เป็นนักว่ายน้ำ ที่เก่งกาจมีการบันทึกไว้ว่า ทาง เส้นทางที่ยาวที่สุดที่หมี ขั้วโลกเคยว่ายน้ำได้ไกลกว่า หนึ่งร้อย กิโลเมตรเลยทีเดียว เอิ่มเก้า ลูกหมีแรกเกิด มี เกิดจะมีความยาว ราว สามสิบ เซนติเมตรและมีน้ำหนักตัวเพียงครึ่ง กิโลกรัมเท่านั้น ซึ่งแทบจะเท่ากับหนูตะเภาตัวจิ๋ว สิบ หมีขั้วโลกทำความสะอาดตัวเอง ด้วยการกลิ้งไปมาบนหิมะ
ว้าว วันนี้ก็เอาความรู้นะคะ มาฝากเพื่อนๆใช่ไหม เกี่ยวกับหมีขั้วโลกใช่ไหมคะ อืมแล้วหนูอ่านจากหนังสืออะไรเอ่ย
อือฮึ
หนังสืออะไรนะ
ที่อีเกีย
ของอีเกียส่งมาตั้งแต่เดือนพฤศจิกาหกสามแล้วอ่ะ แม่เพิ่งเจอก็เลยเอามาให้อาชีอ่านจดหมายอะไรนะลูก
จด
อันบนสุดอ่ะ
จดหมาย ข่าวเต่าทอง
อืม Bugs News นะคะ ของอีเกีย เย่หวังว่าเพื่อนๆจะ ได้รับความรู้นะ แล้วก็เพลิดเพลินไปกับสิ่งที่อาชีมอบให้ในวันนี้เนาะค่ะ
อือฮึ
โอเค บ๊ายบายทุกคนก่อนไว้อาชีมาอ่านให้เพื่อนๆฟังใหม่นะคะ
บ๊ายบาย โอเคครับ
ครับ สวัสดีครับ สวยๆ ทำยังไง
สวัสดีครับ
โอเคครับ